ไฮโชไฮเช กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวหัวหน้าหน่วยที่ 5 วิสตาหรือฉายาเรียกว่าวิสตาดาบบุปผา นั่นเองเป็นนักดาบในกลุ่ม ของหนวดขาวนะครับทุกคน โอเคครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครสายวิ่งกันบ้างเนาะ สายวิ่งธาตุสีฟ้านะครับ ก็คือวิสตาของเรานั่นเอง นะกับวิชาดาบคู่นะ โอเค ก่อนอื่นเราก็จะไปดู skill กันก่อนนะทุกคน skill ก็ จะมี skill หนึ่งเป็น skill counter นะทุกคน พอเคาน์เตอร์สำเร็จก็จะแกว่งดาบทั้งสองอันหมุนไปติ้ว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 แล้วก็ทำ damage นะ ส่วน skill ที่สองก็จะจิ้มนะจิ้มแบบจิ้มไม่ยั้ง มีโอกาสที่จะติด cri สูงนะครับ ส่วน boost ทีม boost นะก็จะเป็น boost การฟื้นฟูเลือดนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต ต่อไปเป็นคุณสมบัตินะครับทุกคน ก็คืออันแรกก็คือทำให้เกิด ในเขตพิเศษ 10 วิเมื่อใช้ skill หนึ่งนะครับ รวมถึงพวกตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเข้าเขตพิเศษนี้ก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 20% เป็นเวลา 10 วินะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า เราใช้ skill หนึ่งปุ๊บเนี่ย ก็คือตั้งท่าเคาน์เตอร์เนี่ย มันก็จะมีวงรอบๆที่เป็น buff ขึ้นมานะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตี 20% พลังป้องกันอีก 20% นะครับ ให้ตัวเราแล้วก็ทีมเราที่อยู่ในวงของเรา ต่อไปคุณสมบัติก็คือเพิ่ม critical 200% สูงสุดอยู่ที่ 500 นะ จะ reset เมื่อโดน KO นะครับ แล้วความเร็วจะเพิ่มขึ้นอีก 30% เป็นเวลา 10 วิ เมื่อเราหลบพ้นก็คือเราหลบพ้นหรือ perfect dodge นะครับ เราจะได้ critical มา 200 นะ แค่เราทำ หลบพ้นหรือ perfect dodge 3 ครั้งเราก็ได้แล้ว 500% นะครับ แล้วก็ได้ความเร็ว เพิ่มขึ้นอีก 30% ด้วยเป็นเวลา 10 วิ ก็ค่อนข้างดี แต่ว่าแอบจะยากหน่อยตรงที่ว่า critical นั้น stack ของมันนั้นค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ก็คือต้อง perfect dodge ให้ได้นะทุกคน ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% เมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า 80% นะครับ ก็ตัวดึงธงอะเนาะ สายวิ่ง แล้วก็ย่นเวลา cooldown การหลบหลีก เร็วขึ้น 50% ก็คือ dodge นั่นแหละ ก็ ในเมื่อเอฟเฟกต์ critical มันเกี่ยวเนื่องกับการหลบการ dodge นะครับมันก็เลยมีคุณสมบัตินี่ก็ถือว่าเอื้อกับตัวมันเนาะ ลด การหลบหลีก แล้วก็ย่นเวลา cooldown ของ skill 1 10% แล้วก็ heal 5%เมื่อเกิด critical เป็นตัว critical เมื่อเกิด critical จะทำให้ skill 1เราใช้ได้เร็วขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเหรียญผมบอกอีกทีหนึ่ง แล้วก็หายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 97% เป็นตัว critical เนาะ ดังนั้นเรามาดูเหรียญกันต่อดีกว่า เหรียญที่ผมใช้ก็จะเป็นเหรียญ cri เลยนะครับนะก็คือ2เหรียญนี้เลย มันเน้น critical เนาะ เดี๋ยวแหละ ก็คุณสมบัติก็ตามนี้แหละ ก็เมื่อเกิด critical เราก็จะได้ heal 3% แล้วก็ลด cooldown ของ skill 2ด้วยเนาะ นี่มันก็จะไปเอื้อกับตรงนี้ เมื่อเกิด critical นะ เนี่ยพอเราเกิด critical เราก็จะได้ทั้งเลือดด้วย ลด cooldown ของ skill 2ด้วย แล้วก็ไปลด cooldown ของ skill 1อีกก็ทำให้ทั้ง skill 1 skill 2เราก็ใช้เร็วขึ้นอีกนะครับ ใช้ได้บ่อยขึ้น เอื้อกันมากเลยเหรียญนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ โอเค เราก็ไปดูรับชมการเล่นกันดีกว่า ไปเลยครับ let's go baby มาครับมา ต้องเจอวิชาดาบคู่จากท่านวิซ่า เอ้ยขอโทษนะบิ๊กมัม <laughs> กำลังโม้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึง เองต้องเจอ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เองต้องเจอ วิชาดาบคู่ของ ข้าที่มีฉายาว่า วิซ่าดาบบุผา เข้าใจป่ะ หัวหน้าหน่วยที่5ของกลุ่มโจรสลัด โหนดขาว ยังไงยังไง โอ้โหไปถึงเราก็หาตีนให้ตัวเองเลยนะทุกคน ไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ยมัวแต่โม้ไงเดี๋ยวก่อน ตั้งใจไปมัวแต่โม้มัวแต่โม้เมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ ติดตลกเกิน มา เด้อ เองได้คิวเมื่อกี้อ่ะมันเป็นโอกาสสุดท้ายที่เองจะได้คิวจากฉันแล้วไอ้หนู ที่เหลือก็ เฮ้ย เอา สะบัดช่อดาบไปก่อน โอ้โห ลุมตุ้มเลยเต็มนี่เลย เยอะจัด โอเคโอเคตานี้เป็นตาซ้อมมือแล้วกันนะทุกคน เฮียทีมอย่างตึงเลย อยู่อะไรหน้าบ้านเราเนี่ยฮะ ฮะ จิ้มจิ้มรัวๆจิ้มรัวๆเกาะเยอะเหรอฮะ ให้บิ๊กมัมจัดการดีไหมเออ เออเอาไงไอ้คิง จะทำอะไร จะทำอะไรเอ้ยหลบได้แต่แบบก็ยังโดนอยู่ โอ้โห ใช้ skill พอดีเลยนะไอโซโล โอ้ เล่นยากแล้ววิสตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บักคิง บักคิงคุดไซ
のんきに待ってやる必要はない。
เออดึงธงทันอยู่ เออขอคิวสักตัวดิ ชนะได้เพราะความฟุกจริงๆเลย มัวแต่โม้อ่ะทุกคน ผมมัวแต่โม้ตอนต้นไง เออ มา รอบนี้รอบนี้ เราโชว์ความโหดของจริงแล้ว วิชาดาบคู่บุพาของเรา เออ ดึงธงยับยับเลย พวกเองต้องโดนดึงธงแบบยับยับเลยกับสายวิ่งอย่างพี่ เจอกับแชงอย่างนั้นเหรอ นานิโคเร มันเอาแล้วมันเอาแล้ว พุ่งระเบิด เคาน์เตอร์แน่ไอ้แชง เรากู้ได้อยู่แล้ว เออเรารอจิ้มตูดเฮ้ยให้เราดึงธงไม่ได้เลยเราเจอ เรามีหน้าที่เป็นสายวิ่งนะจ๊ะ เออได้อีกสอง stack แล้วครับต้องหาหลบได้ โอ้หลบได้อีกโอ้โหสาม stack ไปเลยดิ เอาลำโพงมันไปอยู่ไหนกันเนี่ย เออ โอ้โห กี่ใครลงมาแล้วก็เจอ skill เราพอดีเลย เอาเราก็จะจิ้มเออโอ้ยเออดู stack คลิกที่เราเก็บมาได้สามรอบนะครับหลบได้สามครั้ง ช่วยกันตี
必要はない。
เออเคาน์เตอร์ไปแดกโอ้ยดีไปโดนเช็คเช็คจะโดนไปแล้ว เออสวยมีดึงธงแบบหน้าด้านเลยดึงธงแบบหน้าด้านเลยน้อง โอ้ยเช็คมันเอาว่ะมันหลบเก่งเหลือเกิน เอาโอ้โหแล้วก็เล็งไม่โดนด้วย นัวละนัวเออ อะไรก็ไม่รู้ว่าเล็งไม่โดนด้วย เออใครไม่รู้ค่านะ โอ้เดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวมันโดดอะไรอะ เออขอเพิ่มเลือดแบบรัวๆเพราะพี่มีขี้เยอะบวกกับเหรียญด้วยได้หิวเลือดแบบรัวๆไปเลย โอ้โห เจาะไข่แดงเราอะไรเอ้าโอ้โหกำลังจะจิ้มเลย ดันมาตายก่อนโลโอ้ย มามา เพื่อนช่วยกันธงโดนไปสองธงแล้วเออ คือด้านล่างด้านนู้นไม่มีใครอยู่เลย สูญเสียธงไปอย่างรวดเร็ว ยังไงยังไงหนู โอ้โหกำลังจะจิ้มเลยครับ การบนการบน เออ เออดีเพื่อนมาสมทบงั้นเราตายฟรีเนี่ย บอกเลย เออชนะดิเอาสิเอาสิฮะ เออมาคนเดียวพี่ไม่กลัวมาหมู่พี่กลัวน้อง มาหมู่พี่กลัว โอ้ ไปไปโอ้โอ้โอ้ โอ้รอบนี้สายวิ่งอยู่ทีมเราต้องสามตัวเลยนะฮะเออ แล้ว แต่มีบักหนึ่งตัวไม่ได้รับเชิญ เฮ้ยมันจะรอใช้ท่าแล้วทุกคนเฮ้ยไม่ได้กินหรอก ก็รู้อยู่นะว่าแกจะทำอะไร โอ้โห อยู่สุดอืม กระโดนซาโบเก็บไปซะ หนึ่งธงแบบหน้าด้านละ มันไปไหนของมันเนี่ย บักไคโด แฟรงกี้คุง <laughs> โอ้ย เออ เออเอาขี้ไปแดกหน่อย ถือเอาขี้ไปแดกหน่อย ขี้ไปแดกหน่อย โอ้ยรอมันตีแรงวะ อืมตีแรงเหรอฮะ ใครมันมาอีกแล้วนะฮะ อู้มาไม่หยุดไม่หย่อนเลย ยังโดนอยู่เลย โอ้ หลบระยะแล้วนะ เออดีดีที่มันโดนระยะ เอ้า เออมันไปอยู่ด้านหลังได้ไงเหมือนวาร์ปได้อะเราอะ มันจะสตันแล้วเอ้า โอ้ระยะไกลเหมือนกันนะเนี่ยคิดว่าจะไม่โดนก็ยังโดนอยู่ พี่ครับขอผมดึงได้ไหมครับพี่ โอ้ ขอดึงขอดึง โอ้ยยักโอ้ อะไรกันครับเนี่ยฮะ ทำไมพวกนายเป็นอุปสรรค ฮะ อ๋อ อุปสรรคของการสายวิ่งจังเลยฮะพี่เป็นสายวิ่งพี่ก็อยากดึงธงหรืออะไรจะขัดขวางเก่งกันขนาดนั้นฮะ พี่ดึงธงหน่อยมันยากใช่ไหมฮะเออ โถ่เอ้ย สุดยอดจริง ยังไงยังไง ข้างล่างข้างล่างมีคนกันด้วย โดนละเหลือธงเดียว สองธง ก็มีเพื่อนเรากันได้อยู่ ใครทำให้ล้มอะฮะ ตาย โอ้พ่ายแพ้ไป
今さらお前の時期あんな思いは聞かねえな。穴じゃ済まねえ。
อ๋อไม่มีใครดึงธงแรกพี่ก็ดึงให้ครับ ธงล่างก็ไม่มีใครสนใจด้วยเดี๋ยวพี่ไปดึงให้ครับ เดี๋ยวพี่ไปดึงให้ครับ เออเอาสีธงไปเลยทีมเรา เออ หวานหวาน หวานเป็นลม ขมเป็นเธอ เอ้ยใช่ที่ไหน ยังไงรอ รอคุ้ง เรียบร้อย อยากรอเคาน์เตอร์อยู่แล้ว แต่เหมือนมีคน โดน ในเมื่อเรากดหลบไปแล้วเราก็ต้องรับชะตากรรม เอ้ยแต่เผอิญว่าพี่โชคดีอะน้องพี่ มีก้อนเลือดรออ่ะเออ เออพี่มีก้อนเลือดรออะน้อง อืมเฮ้ยขอโทษนะที่เราขัดขวาง อืมหนีไปไหนจ๊ะ น้องสาวเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ต้องพุ่งมาเออ โอเคคุยกันได้หน่อย แล้วเราก็ไปเอาธง อืมแล้วเราก็ไปชักธงอย่างเดียวเลย เออ อยู่กันข้างบนใช่ไหมอยู่กันข้างบนเยอะใช่ไหม ชักธงเลย มีคนโดดมาจริงด้วย อื้อหือเรา คาดการไว้แล้วไอ้แชงไอ้แชงอย่าทำแบบนั้นอ้าวแชง ไปนะนาย สีก็ชนะทางเรา ตัวก็ได้เปรียบอีกนะ แค้นนี้ต้องชำระ เฮ้ยเก็บสแต็กวิตานี่ยากจริงเลย ถ้าไม่แค่แบบไม่ได้หลบได้ดีๆนะทุกคนบอกเลย อ้าวอ๋อกดเคาน์เตอร์ไม่ติดเหรอเมื่อกี้ อืม อืมเคาน์เตอร์อีกรอบหนึ่ง ยังไงยังไง อุ้ยได้อยู่ แต่มันก็จะโดด
待ってやる必要はない。
ทันไหมทันไหม กับธงสองแล้วโอ้ย ใช่ นายจะขัดขวางกันทำพรือ โอ้เกิดเป็นวิสตาแล้วชีวิตชักอาภัพ ร้องไห้